ฉันจะโดนแฟนคลับว่าฉันไหมนะอ่ะกับงานล่าสุดชุดไข่มุกเริ่มจากน้องพลอยปทุม อันนี้สวย inner ดีเดินดีจริตดีทุกอย่างดีหมดชุดสวยมาก เป็นนางงามที่แทบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเยอะนะคะเพราะว่าน้องรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีสม่ำเสมอไม่มีตก และยังยึดที่มั่น ห้า คนสุดท้ายได้อย่างไม่ต้องสงสัย และคนต่อไปคือน้องแพรวจากกรุงเทพมหานคร อันนี้คุณพี่ปีเก้พูดตรงๆได้ไหมอะแฟนคลับจะถล่มหรือเปล่า คือหน้าสวยมากหุ่นดีมากผิวสวยมากติดอย่างเดียวคือเรื่องชุดวันนี้ไม่ได้จริง ๆ หรือคุณพี่ปีเก้อาจจะเข้าไม่ถึงแฟชั่นแบบนี้นะคะแต่ถึงกระนั้นก็ต้องพูดได้เลยว่า performance เอยจริตเอยต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามองแพรวได้อย่างสม่ำเสมอไม่ละสายตาเลยทีเดียว แต่อยากให้งานหน้าดูแลเรื่องชุดให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะสำหรับน้องเดลวันนี้มาด้วยลุคเงือกน้อยกลอยใจ น้อยแต่มากเรียบแต่ปังมากค่ะ คือชุดนี้ดูเผินๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ส่งเสริมน้องเดลมากเลยนะ เพราะว่าน้องเดลเนี่ยอกดูมาจาเล่ขนาดนี้พอใส่เข้าไปมันก็ละสายตาไม่ได้นะฮะคือไม่ต้องถมการแต่งตัวเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ผู้ชายเห็นก็ละลายทันทีค่ะ ส่วนวีนาวันนี้มาด้วยลุคความเป็น queen ความเป็นราชินีแห่งไข่มุกราชินีแห่งภูเก็ตโอ้ยตายแล้วแพงมากค่ะ ชุดนี้แต่งเพิ่มอีกนิดนึงมีใส่รอบ final ได้เลยนะคะถ้ารักษามาตรฐานได้แบบนี้การที่หนูจะได้มงปีนี้ก็ไร้ข้อกังขาแล้วล่ะค่ะอ่ะแล้ววันนี้คุณให้ใครกันบ้างคะไหนมาเล่าให้คุณพี่ปีเก้ฟังหน่อยสิคะ